ดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพามาอ่อมปลาดุกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมปลาดุกแบบแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้อง พี่น้อง อย่าลืมสิ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปของสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 มาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็เอาเกลือใส่ก่อนเนาะพี่น้อง จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยแล้วเฮาก็เอาอันข้าวคั่วเด้อพี่น้อง อู้ ข้าวคั่วบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บักพริกเนาะพี่น้องเนาะ ที่สาวลาวใต้ สาวขี้ฮ้ายเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เอาลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เฮาก็เอาปลาเนาะพี่น้อง ปลา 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 เด้อ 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 ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสดๆ สาวลาวใต้ไปหามาแต่ตะการเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ คาวหนึ่งเนาะ เฮาก็สิตามด้วย พี่น้องฮู้จักอยู่บ่นี่ สุดยอดแซ่บไปสามบ้านเด้อพี่น้อง นี่ นี่เขาเอิ้นอัน หมากอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ หมากแข้ง หมากแข้งบ้านเฮา ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สาวลาวใต้ก็ โอ้ย อยากเฮ็ดให้อาหารแซ่บๆ สู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมปลาดุกใส่บักแข้งพี่น้องเอ้ย มันสุดสุดสุดพี่น้อง สิ่งที่บ่ลืมก็คือ หัวหน้านี่พี่น้อง อู้ ไปบ้านใดซากันเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเนาะ ผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง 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 โอ้ หัวหน้าไอ้หมอนี่ หัวหน้า หัวหน้า แต่อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดก โอ้ย ปลาแดกนี่ก็ สาวลาวใต้ก็ใส่ปลาแดกขวดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันจะสะดวกเนาะในการเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็ปล่อยมันเดือดจักคราวหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เร่ง โอ้ย ครัวบ้านนอกเนาะ เป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งสาวลาวใต้ใส่แล้วนะ พริกล้อหลายๆ เด้อพี่น้อง เด้อ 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 พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ดู พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 นี่เด้อพี่น้องเนาะ โอ้ คนผู้ฮ้ายเฮ็ดแนวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่อันนั้นปานใด แต่ว่าก็ โอ้ เฮ็ดไปสู่ทีมงานกินพี่น้องเอ้ย ทีมงานมากมากพี่น้อง นี่ใบตำลึงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาใส่นำหลังคราวหนึ่งคราวหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เป็นหัวหน้าเด้นี่ ผักไชยาหรือผักคะน้าเม็กซิโก พี่น้องฮู้บ่ โอ้ย ที่สุดยอดแซ่บพี่น้อง โอ้ยนะ มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ดึกพิลึกพิลึกพิลึก มีแต่แนวแซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย กำลังสิเดือดนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย เต็มหม้ออาญา โอ้ย ทีมงานนี่มักแฮงพี่น้อง บ่ซดสนั่นพรั่นพรึงเด้อพี่น้อง โกกโกกโกกเลยเด้อพี่น้อง ถามเด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวใต้สิถ่ายให้ทีมงาน กินกับทีมงานให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ ซดจนเบิดหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มฟดเด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 บัดนี้เฮามาใส่หัวหน้าเนาะ ผักไชยาหรือผักคะน้าเม็กซิโกพี่น้อง ได้ทั้งผัด ได้ทั้งอ่อม ได้ทั้งขั่ว ได้ทั้งลวกกับป่นสู่อย่างพี่น้องเอ้ย เป็นสมุนไพรพี่น้อง ดีหลายอย่าง เอาใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มหม้ออาญาพี่น้องเอ้ย เต็มอาญา เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง โอ้ คนผู้ฮ้ายเฮ็ดเนาะ แนวนี้เนาะ คนผู้ฮ้ายเนาะ แต่คนผู้ฮ้ายเฮ็ดแซ่บเด้พี่น้อง ฮ้ายแต่หน้าเด้ แต่ว่าเฮ็ดอาหารนี่ โอ้ย ทีมงานนี่ซดจนเบิดหม้อเลยพี่น้อง อ้าว พี่น้อง นี่เฮาสิเอาผักขะแยงแห้งมาใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวใต้นั่นตากไว้ เพราะว่าสาวลาวใต้บ่มีตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาผักขะแยงแห้งมาใส่ แต่ก็หอมแฮงเด้พี่น้อง มา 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 เดี๋ยวถ้าตอนใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวใต้สิถ่ายให้เบิ่ง อ้าว ส่ำนี้น้องเอ้ย มันเฮาก็สิมาใส่ผักขะแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เตาเก่าก็แก๊สเบิดเนาะพี่น้อง สาวลาวใต้ก็ได้ย้ายมาใส่เตาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เตาใหญ่ของทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงเฮาเนาะ โอ้ย หอม หอมเลยพี่น้อง หอมไปสามโลกเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย แต่แซ่บบ่ล่ะพี่น้อง แซ่บไปฮอดสามโลกกันเนาะพี่น้องเนาะ หอมผักขะแยง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ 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 ไป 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 ไปกินข้าวกับสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ กับทีมงานนำเนาะ ไป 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 เอาเด้อ สาวลาวใต้ตักอ่อมปลาดุกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ น่ากินอีหลีเด้อพี่น้อง เฮาอ่อมเฮาก็เฮ็ดน้ำบ่หลายนะพี่น้องเนาะ ปั๊บ ว้าว ป๊าด เทไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีกับข้าวหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ของทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้อง มีแกงเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง แกงเห็ดปวก แล้วก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่อมปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมปลาดุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย แบบแซ่บเด้พี่น้อง ที่ของกับข้าวก็หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อู้ เป็นตาแซ่บเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีนึ่งบักบวบ มีหยังแน่เนาะของทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนของสาวลาวใต้ก็มีอ่อมปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย แจ่วมันสุดยอด จ้ำจนถ้วยเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ มึงนี่ล่ะ มากินข้าวกับสาวลาวใต้เด้อพี่น้อง มา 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินกะแซ่บดีเนาะพี่น้อง เบิด อ่อมมันในปลากะเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ทีมงานมันก็ลุกหนีคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่เหลือจักคนเลยบาดนี้ เหลือแต่สาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บหลาย มื้อใดก็แซ่บเนาะ แกงจืดก็จนสิเบิดนะพี่น้องเนาะ แนวแซ่บเนาะ อ่อมปลาก็เบิด แกงเห็ดปวกก็เบิดเนาะ พี่น้อง เบิดสู่อย่างนะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวก็ใกล้สิเบิด เอาไปกินตอนเที่ยงนำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่าลืมเนาะพี่น้อง สิ่งหนึ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน บ๊ายบาย